ผมธงนะครับ เมธากุล สุวรรณบุตร กรรมการผู้จัดการบริษัท Maydi International ซึ่งบริษัท Maydi International ของเรานะครับก็อยู่ภายใต้การบริหารของบริษัทในเครือ S Miles Group ซึ่ง S Miles Group เนี่ยเราก็ได้มีการดำเนินธุรกิจนะครับมามากกว่า สามสิบ ปี มีบริษัทในเครือนะครับมากกว่า สิบ บริษัท ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์นะครับ โรงแรม โกดังคลังสินค้า หมู่บ้านจัดสรร หรือไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วก็รวมไปถึงบริษัทที่ผลิตเครื่องจักรแล้วก็จำหน่ายวัสดุก่อสร้างด้วยเช่นเดียวกัน เราดำเนินธุรกิจด้วยการบริหารแบบยุคใหม่ รวมกับการใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ควบคู่กับการพัฒนาเติมเต็มสิ่งใหม่ๆให้กับธุรกิจของเราครับ จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าแรงบันดาลใจในการที่ทำบริษัทเมดิเนี่ยนะครับก็มาจากคุณแม่เลย เพราะว่าคุณแม่เนี่ยต้องบอกว่าเป็น working woman นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็จะเติบโตมากับคุณแม่ เราก็จะเห็นคุณแม่เนี่ยทำงานตลอดเวลาตั้งแต่เช้านะครับจนถึงตีสองตีสามจนเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับคุณแม่ก็ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ซึ่งต้องมีการเข้ารับการรักษา หลังจากนั้นนะครับผมก็ตระหนักอยู่ตลอดเวลาเลยว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เป็นเรื่องที่เราเนี่ยหาซื้อไม่ได้ แล้วก็เราควรที่จะจัดอันดับ prioritize มันเนี่ยให้อยู่ในอันดับที่หนึ่งเลย และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นในการที่ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยหันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะกับคนที่เรารัก ซึ่งเราก็มองเห็นแล้วก็เล็งเห็นโอกาสตรงนี้นะครับ เราก็ได้มีการนะครับเริ่มทดลองในการที่จะ launch product ตัวเองขึ้นมาก่อน โดยการที่เราเนี่ยได้ไปจ้างผลิตนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึง pain point ใน process การผลิตทุกกระบวนการทุกขั้นตอนของโรงงานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้มีประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากยิ่งขึ้น และเราเนี่ยสามารถนำประสบการณ์ตรงนี้นะครับไปพัฒนา product ของเราให้ได้ดีๆยิ่งขึ้นไปครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เราเข้าใจความต้องการของคุณเป็นอย่างดี ขอแค่มาร่วมงานกับเรา Maydi International ก็จะสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้อย่างแน่นอน Maydi International ของเรานะครับ เราเน้นย้ำแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของมาตรฐาน ทุกกระบวนการทุกการผลิตทุกขั้นตอน เราให้ความสำคัญตรงนี้มากๆ เพื่อที่จะให้ได้คุณภาพของสินค้าเนี่ยออกมาดีที่สุดครับ แล้วเราก็มีทีม Research and Development ที่จะคอยคิดค้น วิจัย และพัฒนาสูตรใหม่ๆ ให้ตรงกับความต้องการของเจ้าของแบรนด์ครับ เรามีปณิธานในการดำเนินธุรกิจ ว่าเราจะไม่เป็นเพียงคู่ค้า แต่เราจะเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับคุณ ด้วยประสบการณ์และการบริการแบบ one stop service ขอแค่คุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ และมาร่วมงานกับเรา Maydi International เราพร้อมที่จะช่วยคุณตั้งแต่จุดเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการขั้นตอนการพัฒนาสูตร การวางแผนการตลาด การขอ อย. จนถึงไปการส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าของคุณ ถ้าคุณสนใจอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริม และมองหาเพื่อนคู่คิดทางธุรกิจ Maydi International คือคำตอบของคุณครับ และสามารถติดตามเรา Maydi International ได้ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียครับ